สวัสดีค่ะมาพบกับเราอีกแล้วนะคะในช่องใบเตย Family YouTube นะคะ วันนี้มาดูสองแม่ลูกเขาทำอะไรกันนะคะ ที่ควานเอาออกมามาผูกข้างนอกนะคะข้างนอกที่พักเหมือนเดิมนะคะปล่อยให้เขาพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะมาดูกันว่า น้องใบบัวเขาทำอะไร นะคะ อยู่แบบเนี้ยนะคะร่มรื่นนะ ออกมาข้างนอกน้องเขาได้นอนค่ะ ออกมาข้างนอกเขาได้นอน ใบเตย พาลูกทำอะไรวะ ฮะ น้องใบเตยพาลูกทำอะไร กินหญ้าหน่อยไหม เอาละอะ โยนสับปะรดให้หน่อยอะ สวัสดีค่ะ หนูออกมาเล่นข้างนอกสนุกไหมลูกฮะใบบัว โบยโบนดิน เอาดินใส่หลังเต็มเลย โดนลูกสาวด้วยใบเตยนี่ น้องกินไปแล้วเหรอคะทำไมเอาใส่ปากอย่างนั้นน่ะ ได้ออกมาเดินเล่นนอกข้างนอกก็ผ่อนคลายค่ะ ได้เล่นดินเล่นอะไรก็มีความสุขดี เย็นสบายดีค่ะ ช่วงเย็นๆถึงจะได้เอาเขาไปคอกเขานะคะนี่ค่ะ นี่ก็เป็นต้นสับปะรดนะคะนี่แหละค่ะช่วงบ่ายๆจะได้ทำการ เปิดทำการขายผลไม้ออนไลน์นะคะเพื่อได้คะแนนไปซื้อนี่แหละค่ะต้นสับปะรดมาไว้ให้เขา นะคะ แล้วก็พี่ๆอีกตั้งห้าเชือกนะคะเขาอยู่ในป่าตอนนี้นะคะ มาแอบดูนะคะนี่ มาแอบดูคนน้อยทำอะไรนะคะเรามาแอบดูจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เบบี ฮัลโหล ทำไมอ่ะนะทำอะไรคะ แอบทำอะไรน่ะฮะ เห็นแต่มือหน่อยๆออกมานะแอบทำอะไรนั่น จ๊ะเอ๋ อ่ะขึ้นแล้ว หนูจะขี่ขึ้นต้นไม้ไม่ได้นะคะหนูไม่ใช่ลิง หนูไม่ใช่ลิงค่ะ หนูไม่ใช่ลิงนะคะหนูจะขึ้นต้นไม้ไม่ได้ค่ะ เออแต่เบิ่งขาหน่อยสิเขามาอยู่สิออกมาได้เด้อ หนูไม่ใช่ลิงค่ะลูกหนูเป็นช้างค่ะหนูเป็นตัวน้อย จะเอ๊ะ come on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  มานี่แล้ว มาแล้วมาหาแม่มา มาแล้วมา มาหาแม่แล้ว เขากำลังเรียนรู้นะคะเห็นแม่ทำอะไรก็อยากทำตาม เห็นคุณแม่ทำอะไรก็อยากทำตามเหรอคะ แต่หนูไม่ใช่ลิงหนูปีนต้นไม้ไม่ได้ค่ะ น้อง ไม่สิแทงตาได้ลูก ไม่แทงตาเด้อ ไม่ทิ่มตาได้ลูก เวลาเขาได้ออกมาข้างนอกก็จะนี่แหละค่ะ เล่นตามภาษาเด็กเนาะ ระวังโดนโดนลูกนะเตย แอบอยู่ข้างต้นไม้ใครนะไปแอบอยู่ข้างต้นไม้อย่างนั้นนะฮะ ดูดูดู โอ้
ลูกถอยไป
ดูทำอะไรอย่างนั้นนะ หนูจะปีนต้นไม้แล้วเหรอเอาเอาขาออกมาบ่ได้หรอปะทีเอา เอาวันนี้เขาไปอยู่ในหันแล้ววันนี้ ช่วยเหลือตัวเองนะไม่มีใครช่วยเหลือแล้วเนี่ย
ออกมาได้ดูออกมาได้
อ่ะอ่ะอ่ะออกได้ไหมโอ้โอ้เอาเลยอีกขานึงเอา โอ้ย
ออกมาข้างนอกบ้างจะได้ออกกำลังกายหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอน้องใบเตย Family YouTube ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ไหนหนุ่ยเล่นกับยายนะ
ไปไหน
มาแม่เล่นกับมันหน่อย เล่นหน่อยเล่นหน่อย ไหนหนูเล่นนะ หนูจะเล่นนะ
อืมอยู่นู่นแหละมาทำไมลูก
เอาเอากล้าเดินไกลไหมอ่ะ
น้อยแม่จะลองหา
อ่ะ มาถึงนี่เลย
จะไปไหนกลับกลับมามานี่
กลับคืนกลับคืนกลับไปกลับไป
เอาถุงยางออกหน่อย
ไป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 มาแล้วมาไป
มานี่มา
ไปนู่น ไปนู่นเลยไปนู่นเลย เอ๊เดินมาทำไม
อยู่กับแม่อยู่กับแม่นะ
เออไอแดงๆอะแม่เอาออกเลย